เอยเจอยตื่นร้วบ่เอเฮ้ยคือเสียงคันเถอะเดี๋ยวเหรอเจอยูโอ้ลูกระเบ้อเว้ยลูกระเบ่น้องชายอ้คือนอนขักนอนแสบแท้ นอนรับซสำสเ้าเนาะบรรยากาศดีอยู่ข้างตรงไหนตรงหน้าบนบนอยู่บนเ้าก็ได้อากาศคืมๆเม,ม,มือนอยางนี้เหมือนเสานอนรับดีไปเย็ดเวียกเมื่อยบ่าบานเนี่ยไปเย็ดเวียดไงไปนี่ยินแต่เสียงเพึน่นเออเอออยู่ไหนพึน่นพี่น้องเอ้ยมาเล่นน้ำนกใส่น้ำเบาจอยมาเลย